ก็สวัสดีครับผมวันนี้
ต่อจากนี้
ก็มาเล่นคีร่านะครับ เป็น skin ใหม่นะ อันนี้ผมเติมมาสักพักแล้วแหละแต่ว่า ไม่ได้
ไม่ต้อง
อันนี้นะ กว่าจะได้ลงคลิปนี้ผมว่าผมคงเคลียร์คลิปเก่าอะโคตรนานนะ โอเค โอเค เราก็ฟาร์มก่อนนะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ถ้าข้าถึงจะหมดแล้ว ขอตอบหน่อย
เน้นฟาร์มไปก่อนนะครับผม First Blood First Blood
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
เราเดินเข้ากลางนะครับ
อันไหนตัวจริงกันนะ
โอเค เดี๋ยวเราเข้าแดงต่อนะช็อตนี้
ไม่ต้องตกใจ เซฟิร่า
Enemy at feed the seal day seal day พูดไปมั่วนะครับผม คือผมรู้สึกว่า เน็ตมัน ping ยังไงไม่รู้อะนะ ถ้ามันอันนี้คือเน็ตผม ping นะ
กำลังไปหานะ
โอเคครับผม เรามากลางนะ
ไม่ต้องตกใจ อันไหนตัวจริงกันนะ
สวยครับผม แต่ทำไมมันแรงจังวะ ปกติมันไม่ตายนะ งงอะ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้น
Bloodbath
เจ้าข้า
โอเคครับผม ในมังกรนะ ทีมผมนี่ค่อนข้างดีว่ะตอนนี้ น่าจะชิวๆนะครับ กดมาอย่างนี้แค้นนะครับผมแค้นนะทำแบบนี้ มันทำให้ผมแค้นนะครับ มา เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ สวยครับ ตายครับ ตายหมดนะ เฮ้ย
An ally has been defeated.
<laughs> หลบได้ครับ สวยเลย โอ้โหอย่างสวยอะผมไม่มี skill เล่นเพื่อน โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนอย่างเวอร์ แต่ละคนอะเวอร์เกินทีม อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
กำลังไปหานะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเคครับผม
An enemy has been
โอ้โห ที่ผมอย่างเวอร์ มีผมทำไมเนี่ย
ถึงกลิ่นอาย
มันก็ดีถ้าเจอแบบนี้ทุกตาแต่ว่า ไม่ค่อยได้โชว์ของเลยวะ มา มันดึงโดนนะเนี่ย รอดู
ไม่ต้อง
โอ้ไม่แข็งครับ เกิดนะมีเกิด ตายอยู่ดี อย่างเวอร์
อันไหนตัวจริงกันนะ
ตายอยู่ดีอะ เฮ้ยทุกคนผมว่ามันเอาแวนมาด้วยไง
Sorry.
เล่นดีเกินเกินนะครับ
ขอกอดหน่อย ไม่ต้องตกใจ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีพุ่มไม้ด้วย
เรามาฟาร์มก่อนนะครับ
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
เออ เอามาดิแก๊กนะ เวอร์ ย้อนมามึงตายแล้วเนี่ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม ถอย
มาดีอยู่ใต้เกาะ
รู้สึก
รีบไปกันป้อมก่อน
ทีมผมโหดเกินนะครับ มาไว้ทีมนะ วันนี้ก็แนวทางการสุ่มเจอทีมดีนะครับผม มันเป็นไปไม่ได้ มันก็แล้วแต่ดวงนะครับ
กำลังไปหานะ
แต่ว่าผมกดหลายสิบตามมากนะเจอแบบนี้
อันไหนตัวจริงกันนะ
โอเค ฟาร์มก่อนนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. อันไหนตัวจริงกันนะ
อันไหนตัวจริงกันนะ ตัวนี้ไงน้อง แล้วพากันตายหมดทีนี้ จ้าเอ๋ มาดิ ตายนะ
ตายรอพวกแก
เบื่อบางคน เล่นโคตรง่ายอ่ะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ผมรอดอีกอ่ะเนี่ย มาดีถ้ามาก็ตายอ่ะ เพื่อว่าทุกคน เอาเน็ตเนี่ยเน็ตเน็ตเน็ตปิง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  ไปครับ มาแล้วมาแล้ว มาดี อย่างเวอร์ครับ เกาะผมเด้งเลย พลังแฝงนะ
อันไหนตัวจริงกันนะ
พลังแฝงก็ดีนะครับ ถ้าเราใช้เป็นเราก็แบบ มันก็ดีนิดนึงนะ
กำลังไปหา
คีร่ามันตัวแรงอยู่แล้วนะ มันเลยต้องใช้พลังแฝงเกาะนะครับ
ขอกอดหน่อย
ดึงเป็นโดนอะ
แกคิดจะไปไหน
ตายนะ เอามาเอามา
เจ้าซ่อนนะ
ไปครับ มาดี มาดี
ส่งออกไปแล้ว
หวานเจี๊ยบ เจอผมเล่นมุมหินอะ
รอพวกแก
งงไปดีน้อง
กำลังไปหานะ แกคิดจะไปไหน
โอเคครับผม มานะ ช็อตนี้ เอาไง
เจ้าซ่อนนะ
สวยครับ ช็อตโยนครับ
อันไหนตัวจริงกันนะ
เฮ้ยผมยังรอด ทุกคนตายแล้ว ตายตัวท้าย โอ้โห แก๊ก เอาหน่อยเพื่อน มา ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็การเล่นฟาร์มชิวๆแล้วกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย